สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพามาที่สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดเชียงรายสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตเจ็ดกันค่ะ ซึ่งเราจะพาไปดูบทบาทในการช่วยปรับปรุงบำรุงดินในการปลูกอะโวคาโดและกาแฟของดอยแม่สลองกันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันเลย
โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงแม่สลอง สถานีพัฒนาที่ดินเชียงราย สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต เจ็ด มีการสนับสนุนการทำปุ๋ยหมักเพื่อการปรับปรุงบำรุงดิน และลดต้นทุนการผลิต นอกจากนั้นยังร่วมบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อส่งเสริมอาชีพ สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการปลูกพืชผักไม้ผล ชาและกาแฟ โดยใช้เทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดิน นำนวัตกรรมของกรมเข้าส่งเสริมในการปรับปรุงบำรุงดินอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร มุ่งสู่ความอยู่ดีกินดีของชุมชนบนพื้นที่สูง ส่งเสริมการปลูกอะโวคาโดบนดอยแม่สลอง เป็นการสร้างรายได้ควบคู่การอนุรักษ์ผลผลิตและกำไรที่มากขึ้น
แรกๆนี่คือปลูกข้าวโพดมาก่อนนะครับปลูกข้าวโพดมาได้เกินห้าสิบปีนะครับหลังจากนั้นก็คนไต้หวันมาส่งเสริมให้ปลูกแรกๆนะปลูกชากาแฟปุ๋ยแต่มาส่งเสริมแล้วแต่ที่ไทยก็มีปัญหาอยู่สุดท้ายมาเปลี่ยนเป็นกาแฟกับอะโวคาโดเมคาดาเมียก็เลยสนใจเลยมาปลูกจนถึงทุกวันนี้นะครับเมื่อสมัยก่อนคืออย่างนี้ครับเจ้าของคนหนึ่งต้องมีสามแปลงปีนี้ปลูกข้าวโพดแล้วปีหน้ามาปลูกข้าวแล้วไปเว้นอีกปีหนึ่งหมุนตลอดนี่แหละทางมาใช้ปุ๋ยเคมีใช้มาใช้มาดินมันเสียกรมพัฒนาที่ดินมาส่งเสริมที่ว่าอันดับหนึ่งคือขุดทำบันไดเนาะทำบันไดขุดให้พวกผมจะได้ปลูกข้าวโพดกาแฟหรือว่าเมคาดาเมียมันจะเป็นแนวตรงเสมอไปเวลาวันระบบน้ำจะง่ายไม่ให้ปุ๋ยไหลทิ้งนะครับหลังจากนั้นก็ส่งเสริมให้ ปลูกหญ้าแฝกให้เป็นทำเป็นแนวไม่ให้ดินพังเนาะกรมพัฒนาที่ดินก็ส่งเสริมให้พลหนึ่งพลสองทำเป็นปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพทำเป็นปุ๋ยหมักกรมพัฒนาที่ดินมาส่งเสริมอย่างกรณีไล่แมลงนะครับมันให้พลเจ็ดนะครับหลังจากที่ว่าใช้พดน้ำหมักมาใส่แล้วนี่ริมพีมันขึ้นมาไล่ห้ากว่าถึงหกนะครับดีขึ้นมาเยอะนะครับรายได้ดีดีขึ้นเยอะกว่าที่ว่าปลูกข้าวโพดนะครับ
กรมพัฒนาที่ดินเมื่อก่อนนี้มีจังหวัดเชียงรายแต่ตอนนี้มาอยู่แม่สลองด้วยนะครับแล้วก็เรื่องที่ดีต่างๆเราจะปลูกแบบไหนเหมาะกับที่ดินเนี่ยกรมพัฒนาที่ดินเป็นคนดูแลให้นะครับแล้วคุณภาพกาแฟคุณภาพให้ดีขึ้นตลอดไปเนี่ยก็โครงการขยายของโครงการหลวงของดอยแม่สลองนะครับเรื่องการตลาดออกบุ๊กกาแฟต่างๆนะครับเราก็ไม่พัฒนาเนาะเลยมาหน่วยงานต่างๆก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับออกการตลาดนะครับแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้ทุกวันนี้เราจะทำเกี่ยวกับกาแฟเนี่ยชาวบ้านปลูกเองนะครับแกะเองแปรรูปเองแล้วก็จะมาเป็นผลิตเองแล้วก็แพ็กเกจของตัวเองนะครับส่วนใหญ่ เราก็จะส่งตังที่ออเดอร์เข้านะครับ มีส่งเสริมเกี่ยวกับทางปุ๋ยหมัก และก็ค่าบาดาลเนาะค่าบาดาลเสร็จแล้วก็ออดีตัวเนี้ยไปพิสูจน์แล้วก็จะต้องทำแบบไหน แล้วการค่าบาดาลเสร็จแล้วเนี่ยจะปลูกผลผลิตยังไงก็เขาก็เป็นคนแนะนำแล้วก็สนับสนุนเรื่องปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะครับส่วนใหญ่กรมพัฒนาที่ดินก็สนับสนุนจุดนี้ครับ
ที่เริ่มพื้นที่แรกๆที่กรมพัฒนาที่ดินนะครับได้ดำเนินการเข้ามาตรงนี้นะครับด้วยพื้นที่ของเรามีพื้นที่ของโครงการพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ตั้ง หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย กว่าไร่นะครับพื้นที่นี้มีความลาดชันนะครับแล้วก็มีการชะล้างพังทลายสูงแต่ในพื้นที่นี้ก็ยังมีการใช้ประโยชน์ที่ดินที่หลากหลายนะครับส่วนใหญ่ยังใช้เป็นปลูกข้าวโพดข้าวไร่นะครับซึ่งก่อนนั้นหน้านี้ที่จะมีการดำเนินการในพื้นที่ได้มีการเข้ามาสำรวจและวางแผนการใช้ที่ดินในพื้นที่เนื่องด้วยว่าพื้นที่นี้มีความลาดชันและมีการชะล้างพังทลายดินสูงมากนะครับกรมพัฒนาที่ดินจึงได้เข้ามานะครับมาร่วมกันกับองค์การในพื้นที่และก็หน่วยงานภาคีในพื้นที่เพื่อได้การเพื่อจะมาช่วยในการเรื่องจัดการปัญหาเรื่องดินน้ำนะครับซึ่งกรมพัฒนาที่ดินมีหน้าที่หนึ่งคือการวางแผนการใช้ที่ดินสองคือการอนุรักษ์ดินและน้ำสามนะครับคือการปรับปรุงบำรุงดินสี่คือการดูเรื่องการใช้ประโยชน์เรื่องแหล่งน้ำซึ่งเป็นพื้นที่สูงแบบนี้งานอย่างนี้ต้องเข้าร่วมกับโครงการพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงนะครับซึ่งทางโครงการหลวงและก็พื้นที่สูงได้ได้ดำเนินการในพื้นที่ร่วมกันนะครับซึ่งเข้ามาช่วยชาวบ้านกรมพัฒนาที่ดินเราก็จะมีแปลงกลุ่มแปลงใหญ่อะโวคาโดนะครับแปลงใหญ่อะโวคาโดนั้นเป็นผลผลิตจากการดำเนินการมาได้ประมาณสิบปีนะครับในการวางแผนอนุรักษ์ดินและน้ำแล้วก็ต่อยอดมาจนถึงการปลูกและการให้คำแนะนำในด้านจัดการปุ๋ยดินน้ำหมักชีวภาพในพื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่ต้นแบบในพื้นที่อื่นอีกต่อไปนะครับ
กรมพัฒนาที่ดินนั้นน่ะมีความสำคัญที่ว่าเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องดินเนาะดินเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำการเกษตร ถ้าดินดีการเกษตรก็จะไปได้คล่อง ผลผลิตมีปริมาณและคุณภาพที่ตรงความต้องการของตลาดนะคะกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของไม่ว่าจะการทำปุ๋ยหมักการทำน้ำหมักหรือว่าการทำแนวคันดินแนวอนุรักษ์ต่างๆนะคะที่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการชะล้างพังทลายของหน้าดิน
สุดยอดมากๆเลยนะคะกับกลุ่มอะโวคาโดและกาแฟแม่สลองโดยมีการดำเนินงานของกรมพัฒนาที่ดินที่ร่วมบูรณาการกับโครงการหลวงเพื่อให้เกษตรกรมีพื้นที่ในการทำกินอย่างสมบูรณ์สร้างรายได้ที่มั่นคงสู่ความยั่งยืนทางอาชีพสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ